พรรคเพื่อไทยนัดเปิดตัวอย่างเป็นทางการแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคในคืนวันพุธที่ 5 เมษายน 2566 ในการปราศรัยใหญ่คิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคน โดยก่อนหน้านี้นะคะมีความเคลื่อนไหวของคุณเศรษฐาทวีสินได้ขอลาออกจากตำแหน่งประธานอำนวยการและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนรวมทั้งทุกตำแหน่งในฐานะกรรมการของบริษัทและกรรมการชุดย่อยของบริษัทโดยให้มีผลนับตั้งแต่วันที่ 3 เมษายน 2566 เป็นต้นไป ซึ่งคาดการณ์กันว่านะคะเป็นการเคลียร์ตัวเองเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่ตำแหน่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยค่ะโดยที่ไม่ได้ปรากฏรายชื่อของคุณเศรษฐาอยู่ในบัญชีรายชื่อของผู้สมัครสสระบบบัญชีรายชื่อหรือว่าปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคเพื่อไทยนะคะซึ่งก็เช่นเดียวกันค่ะคุณแพทองธารชินวัตรหรือว่าคุณอุ๊งอิ๊งก็ไม่มีรายชื่ออยู่ในบัญชีผู้สมัครสสระบบบัญชีรายชื่อหรือว่าปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคเพื่อไทยเช่นกันค่ะในขณะที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคได้ไปลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสระบบแบ่งเขตที่เขตเลือกตั้งที่ 2 จังหวัดน่านค่ะอย่างไรก็ตามค่ะล่าสุดคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยได้เป็นตัวแทนพรรคเพื่อไทยเข้ายื่นบัญชีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะโดยที่นะคะรายชื่อก็มีคุณอุ๊งอิ๊งคุณเศรษฐาและคนที่ 3 ก็คือคุณชัยเกษมนิติสิริค่ะซึ่งก็เป็นประธานในยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยนะคะแล้วก็เคยเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยตอนสมัยหลังการเลือกตั้งปี 2562 มาแล้วค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะวงวิเคราะห์การเมืองก็ยังเชื่อว่าหากได้มีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจะเลือกใช้บริการคนในตระกูลชินวัตรค่ะโดยที่ก่อนหน้านี้นะคะเขาได้กล่าวผ่านรายการ Clubhouse ของกลุ่มแคร์ค่ะ บอกว่ามีคนถามถึงว่าน้องอิงพอจะเป็นนายกได้หรือไม่ถ้าถามตนเขาเป็นได้ดีทีเดียวตนชี้นำเขาได้เขาต้องตัดสินใจเองเพราะตนครอบงำเขาไม่ได้แม้ว่าจะเป็นฐานะพ่อเขาโตแล้วคิดเองได้มีครอบครัวแล้วก็ต้องคิดเองได้ตนแล้วแต่เขาวันนี้เขาทุ่มเทให้กับพรรคเพื่อไทยมากตนในฐานะผู้ก่อตั้งไทยรักไทยก็ภูมิใจมากที่เขาทุ่มเทแม้ว่าจะท้องแก่ขนาดนี้เขาก็ยังทุ่มเทเขามีลักษณะที่ตนเองอาจไม่มีคือมี DNA แม่ตนเลยเชื่อว่าเขาจะทำได้ดีกว่าตน ซึ่งแม่ในที่นี้นะคะก็หมายถึงคุณหญิงอ้อหรือว่าคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชรค่ะถึงแม้จะมีบางเสียงในพรรคเพื่อไทยนะคะยังไม่เชื่อว่าคุณทักษิณจะเลือกที่จะสนับสนุนให้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีโดยเกรงว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเรื่องของการรัฐประหารค่ะ